เมื่อศึกษาตามวิธีการที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูผลกันค่ะว่าเป็นอย่างไร ไปติดตามค่ะ มาเริ่มที่กิจกรรมที่ 1 กันเลยค่ะ การศึกษาผนังเซลล์และนิวเคลียสค่ะ
ระบุองค์ประกอบของเซลล์ที่พบพร้อมตอบคำถามท้ายบท
ศึกษาที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องการศึกษาแวคคิวโอลปากใบและผนังเซลล์ค่ะ
นักศึกษาจะต้องทำการศึกษาโดยเริ่มต้นที่กำลังขยาย 4x 10x และ 40x เพื่อระบุชนิดองค์ประกอบของเซลล์และเนื้อเยื่อที่ปรากฏเปรียบเทียบระหว่างเนื้อเยื่อในน้ำกลั่นและน้ำตาล 15% พร้อมทั้งตอบคำถามท้ายบท
ต่อด้วยกิจกรรมที่ 3 นะคะ การศึกษาพลาสติด คลอโรพลาสต์ โครโมพลาสต์ และเอไลโอพลาสต์ค่ะ
ระบุองค์ประกอบของเซลล์และชนิดของพลาสติดที่พบในพริกเขียวและพริกแดง
กิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นการศึกษาเนื้อเยื่อลำต้นและรากของพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ระบุชนิดของเนื้อเยื่อที่พบในต้นของพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยว และในรากของพืชใบเลี้ยงคู่และใบเลี้ยงเดี่ยว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ